ถ้าคุณดึงอย่างเดียวแล้วคุณไม่ได้เก่งท้องตอนที่คุณออกแรงเนี่ยหนึ่งมันออกแรงได้ไม่เต็มที่ด้วยแล้วก็จะรู้สึกว่ามันจะปวดหลังนะครับเพราะาระมันก็อยู่ที่หลังเหมือนกันเพราะฉะนั้นการเก่งท้องเนี่ยมันช่วยบล็อกเป็นเข็มขัดรัดให้เราจะได้สุดแล้วไม่เจ็บนั่นเองนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนท่าฝึกชื่อว่าบาเบโรนะครับเป็นหนึ่งในท่าฝึกหลังที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับนอกจากท่าเดดลิฟท์หวปลัพแล้วท่านี้ผมให้เป็นหนึ่งในท่าที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันครับการฝึกท่านี้นะครับผมเห็นหลายคนฝึกไม่โดนนะครับฝึกผิดวิธีเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมาสอนท่าที่คนส่วนใหญ่เล่นผิดแล้วก็ผมจะเปลี่ยนให้มาเล่นในถูกต้องนะครับจะได้โดนกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับการฝึกบาเบโรนะครับสำหรับมือใหม่นะครับให้ค่อยๆใส่น้าหนักขึ้ เสียได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมเอาก้อนสิปอนมาสาธิตแล้วกันนะครับสำหรับการฝึกท่านี้เนี่ยท่ามันจะคล้ายๆเดดลิฟตก็คือเป็นการพับสะโพกไปด้านหลังนะครับพับตัวลงมาตัวจะเฉียงประมาณ4-5องศาก็ได้นะครับแต่ไม่ควรจะตั้งขึ้นแบบนี้เพราะไม่งั้นเราเล่นไปมันจะไปเข้าบานะครับจะไม่เข้าปีกกับหลังด้านในที่เราต้องการส่วนการพับตัว มากจนเกินไปนะครับแบบนี้จริงๆก็สามารถทําได้นะครับแต่คุณต้องมั่นใจได้ว่าคุณมีความยืดหยุ่นพอแล้วก็หลักเป็นเส้นตรงนั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวผมที่ฝึกแล้วมันโดนทั้งหลังในทั้งปีกเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสี่เท่าองศานั่นเองนะครับคุณจะต้องมั่นใจได้ว่าน้ําหนักที่คุณถือยืนเนี่ยมันถ่ายลงพื้นให้หมดเลยเพราะว่าถ้าไม่งั้น คุณโน้มมาด้านหน้ามากเกินบามันอยู่ตรงนี้นะครับหลังล่างคุณจะทํางานหนักส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ที่ทเห็นนะครับโน้มมาด้านหน้ามากเกินแล้วดึงขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันจะทําให้เราปวดหลังได้อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นการหักะโค้ไปด้านหลังมากเกินไปเหมือนงอเข่าให้คล้ายท่าสคอรอะ่ะแล้วก็เล่นแบบนี้ นะครับแบบนี้มันจะไม่โดนมันเหมือนจะน้ำหนักมันถ่ายไปลงที่ช่วงล่างมากเกินไปนะครับถ้าไม่สวยด้วยเวลาลงไปมันเหมือนจะติดเขา่ามันจะดึงก็แปลกแปดึงไปก็โดนแขนไม่เข้ามัดที่เราต้องการวิธีการฝึกให้น้องไปด้านหน้านะครับผมตัวเชียงสีม่งศาคล้ายค้าท่าเดรลิปเลยถ้าใครเล่นเดลิฟเป็นเนี่ยเดรลิปมันจะเป็นท่าที่แบบนี้เราขึ้นมานะครับท่านี้แค่ลง้างไวบ่ายอยู่ประมาณเข่านะครับหลังจากนั้นให้กำให้แน่นจังหวะที่เรากำเนี่ยคุณจะกำอยู่ประมาณกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ จะไม่กำกว้างจนเกินไปแบบนี้มันจะเข้าหลังมากกว่านั่นเองนะครับส่วนกำแคบเกินไปคุณจะรู้เลยว่ามันฝืนธรรมชาติดึงไปก็ได้เตบข้อมือเพราะฉะนั้นการจับบ่ากว้างกอ่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับแล้วให้นึกตลอดว่าเราใช้ข้อศอกดึงขึ้นมานะครับผมหาสะดือแล้วเกรงกล้ามเนื้อบีบสะบักด,ด้านในด้วยนะครับจังหวะต้านเปิดออกให้สุดโดยลักษณะที่สี่ของผมเนี่ยให้ยืดออกด้วยถ้าคุณตรงแค่นี้นะครับ ปีกก็ไม่ทํางานนะเพราะฉะนั้นทิ้งสะบักเปิดสะบักออกให้หมดเลยหลังจากนั้นเราดึงบีบสะบักขึ้นแล้วก็ใช้สอกดึงนั่นเองก็เวลาบีบสะบักเนี่ยให้นึกถึงว่านี่คือการเปิดสะบักเปิดปีกออกดึงปุ๊บดึงสะบักเข้ามาแล้วใช้สอกดึงแล้วบีบกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับท่านี้ยังไงก็เช็คในกระจกเยอะๆว่าหลังเราเป็นเส้นตรงแล้วยังนะครับบางทีเนี่ยการแอดหลังมากเกินไปในการฝึกท่านี้อยู่นี้นะครับเราก็ปวดหลังได้เหมือนกันหรือว่าทําหลังค่อมก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจได้ว่าหลังเเรานี่ย เป็นเส้นตรงถ้ามีไม้กอไม้มาท่ากันครับจะได้ดูว่าหลังตัวเองเป็นเส้นตรงแล้หรือยังจะได้รู้มันจะได้ไม่เจ็บนะครับผมแอ่นมากเกินก็ไม่ได้นะครับก้นงอก็ไม่ได้ท่านี้ยังไงก็เป็นท่า,ท,า,ท,าที่รายละเอียดเยอะพอสมควรแล้วหลังจากนั้นพอคุณเริ่มฟอร์มเริ่มแม่นก็ค่อยๆเพิ่มน้าหนักไปนะครับเหมือนกับท่านี้เนี่ยผมเคยฝึกผู้หญิงนะครับอายุ4 5 50้าปีแล้วนะครับก็ฝึกได้ประมาณ50กิโลนะครับสำหรับท่าบาร์เบลโรเพราะฉะนั้นถ้าคุณฝึกถูกต้องจังหวะทที่่คุุณอออกกกแรงงยาเเนนมั็จโ เล่นจะได้ไม่เจ็บแล้วก็โดนกล้ามเนื้อด้วยคราวนี้มาดูจังหวะที่เวลาออกแรงให้เราหายใจออกแล้วเก่งกล้ามเนื้อด้วยนะครับการที่คุณหายใจออกปุ๊บเก่งท้องด้วยนะครับถ้าไม่งั้นถ้าคุณดึงอย่างเดียวแล้วคุณไม่ได้เก่งท้องตอนที่คุณออกแรงเนี่ยหนึ่งมันออกแรงได้ไม่เต็มที่ด้วยแล้วก็จะรู้สึกว่ามันจะปวดหลังนะครับเพราะว่าจังหวะที่เราทําแบบนี้เนี่ยาระมันก็อยู่ที่หลังเหมือนกันเพราะฉะนั้นการเกรงท้องเนี่ยมันช่วยบล็อกเป็นเข็มขัดรัดให้เราจะได้สุดแล้วไม่เจ็บนั่นเองครับ พอเวลาปล่อยมาติดขาเลยนะครับเข่าจะไม่งอมาด้านหน้าเด็ดขาดใช้ต้นเท้าดันขึ้นมาปุ๊บนะครับอยู่ประมาณเขา่าแอนหน้าอกขึ้นนะครับหลังต้เส้นตรงดึงหายใจออกตานลงช้าๆเข้า,ขาเปิดให้สุดปีนหายใจออกปุ๊บดึงสะบักดึงตอกตาน บ,บอกเลยว่าท่านี้ถ้าคุณปรับทั้งหมดที่ผมได้พูดไปนะครับมันจะทําให้คุณฝึกแล้วโดนเต็มๆแล้วก็เป็นหนึ่งในท่าที่เ o w เวอร์ฟูลมากๆนะครับเหนื่อยมากๆด้วยเพราะว่าเวลาเล่นหนักเนี่ยมันเหมือนกล้ามเนื้อทุกส่วนก็ต้องทํางานนะครับเล่นร้อยโลเนี่ยขาก็ต้องยืนทุกอย่าง พลังงานก็เผาเยอะนะครับลดทั้งไขมันสร้างกล้ามเนื้อหลังแก้ไขโพสเชอร์ประโยชน์มันเยอะมากจริงก็อย่าลืมนะครับสาหรับท่านี้ยังไงก็ต้องฝึกนะครับเอาไปฝึกในโปรแกรมวอนเล่นหลังนะครับมันจะทําให้หลังคุณสวยขึ้นมันจะทําให้หลังคุณเนี่ยมีดีเทลมากขึ้นจริงนะครับก็เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้เป็นหนึ่งในท่าที่ดีสุดเอามาแชร์เพื่อนๆได้ฟังกันนั่นเองนะครับอย่าลืมกดติดตามผมผ่านช่องทางยูทูปเบอร์พิลโปรแกรมเนี่นะครับคุกคุกครับผมครับ